กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 3 ของทางรายการ Vintage Hit Song นะครับ ซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นเหล่านี้นะครับ ทางการเนี่ยเห็นว่าควรมีโรงพยาบาลสำหรับรับมือโรคระบาดโดยเฉพาะนะ ในปีพุทธศักราช 2418 เนี่ย รัชกาลที่ 5 นะครับ ทรงรับสั่งให้สร้างโรงพยาบาลโรคติดต่อขึ้นนะฮะ ในเนื้อที่ประมาณ 5 ไร่เศษ บริเวณตำบลปากคลองสานอำเภอคลองสานจังหวัดธนบุรี โดยให้ขึ้นกับกรมพยาบาลกระทรวงนครบาลนะฮะมีนายแพทย์คาทิว นะเป็นผู้ดำเนินงาน ต่อมาพุทธศักราช 2480 นะครับ โอนกิจการให้ขึ้นกับ กองสาธารณสุข เทศบาลนครกรุงเทพ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลเทศบาล แม้จะตั้งโรงพยาบาลโรคติดต่อนะครับ แต่เมื่อเกิดโรคระบาดขึ้นในพระนครแล้วก็ธนบุรีเนี่ย โรงพยาบาลก็รับผู้ป่วยได้ไม่หมดนั่นเอง และการเดินทางก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ เมื่อมีโรคระบาดขึ้นเนี่ยจึงจำเป็นจะต้องตั้งโรงพยาบาลพิเศษขึ้นตามสถานที่ต่างๆนะก็อย่างเช่นวัดเทพศิรินทร์วัดสุทัศน์ วังเสด็จในกรมขุนชัยนาท นเรนทร์นะฮะ สุขศาลาบางรักเป็นต้น ดังนั้นเนี่ยใน ปีพุทธศักราช 2487 นะครับ กระทรวงสาธารณสุขจึงร่วมกับ เทศบาลนครกรุงเทพแล้วก็กระทรวงมหาดไทย จัดหาสถานที่ก่อสร้างใหม่นะครับ บริเวณถนนดินแดง ตำบลสามเสนใน อำเภอดุสิต จังหวัดพระนคร เพื่อใช้เป็นที่รักษาพยาบาลโรคติดต่ออันตรายนะครับ ที่จะระบาดในคราวต่อไปนั่นเอง หากในยามปกติก็ใช้เป็นที่ตรวจรักษาโรคอื่นๆทั่วไปนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นโรงพยาบาลโรคติดต่อพญาไทก็เปิดดำเนินงานเมื่อวันที่ 29 กันยายน ปีพุทธศักราช 2492 นั่นเอง นะอันนี้ก็กำเนิดแบบเป็นทางการแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาว่าต่อในเบรกหน้านะครับว่า ไทม์ไลน์ของเขาจะเป็นยังไงต่อนะฮะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่ครับ